ปรัชญาของเราเนี่ยเราพยายามทำงานศิลปะมากกว่าที่เราจะแค่ทำเครื่องใช้ต่าง
ค่ะ ทุกชิ้นมีดีไซน์นะคะ แล้วก็มี detail แทบจะทุกตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้วิยังคงอยู่ที่ The Classic Chair สาขา CDC เช่นเคยนะคะ ในโครงการ Crystal Design Center ค่ะสำหรับที่นี่นี่เรามีเฟอร์นิเจอร์ 3 แบบ 3 สไตล์ให้เลือกอย่างจุใจเลยนะคะ และวันนี้จะเป็นคอลเลกชันไหน เดี๋ยวเราตามวิไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะแล้วถ้าเราเดินขึ้นมาจากบริเวณชั้น 1 นะคะ จากห้อง Signature ไม่ไกลค่ะ ขึ้นบันไดมาชั้น 2 นะคะ เราจะพบกับอีกหนึ่งคอลเลกชันค่ะหนึ่งสไตล์ของ The Classic Chair ค่ะ ห้องนี้เลยกับโมนาโคและตอนนี้พี่โก้คงกำลังรอเราอยู่นะคะ ด้านในเดี๋ยวยังไงตามวิไปพบพี่โก้พร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้อยากจะให้พี่โก้ช่วยพาพวกเราชมห้องนี้นะคะแล้วก็อยากให้พี่โก้บอกถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน และอะไรคือเอกลักษณ์และจุดเด่นของเฟอร์นิเจอร์สไตล์นี้ค่ะเชิญพี่โก้ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
จริงๆ Monaco Living เนี่ยเป็นคอลเลกชันน้องสุดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เกิดจากความชอบของเราจริงๆที่เราอยากจะได้ของในสไตล์นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรายังไม่เรียกว่าคอลเลกชันนี้ว่าเป็น modern เพราะว่าเพียงแต่ว่าเราใช้คำว่า modern เพราะว่ามันค่อนข้างทันสมัยแล้วนะครับแต่จริงๆแล้ว
อืมค่ะ
Monaco Collection เนี่ยเป็น มีแรงบันดาลใจมาจากยุค Art Deco
อื
ซึ่งเกิดขึ้นในยุโรปในอเมริกานะฮะประมาณช่วงปี
ม
1910 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นยุคอีกยุคหนึ่งที่มีความรุ่งเรืองทางศิลปะเยอะมากนะครับก็มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมอีกรอบหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเห็นยุคนั้นมีทั้งเครื่องบินรถยนต์ไครสเลอร์มีรถซึ่งเครื่องบินสวยๆรถสวยๆแล้วก็ อาคารที่มีศิลปะโดดเด่นชัดเจนนะฮะ
ค่ะอืม
แล้วนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจที่เราสร้างสรรค์คอลเลกชันนี้ขึ้นมาครับ อย่างโต๊ะตัวนี้ก็เป็นโต๊ะที่มีแรงบันดาลใจมาจาก ชาร์คอีมิลรูมันนะครับท่านดังมากๆในยุคประมาณสักปี 1910 1920
รูปทรงวงรีตัวไม้ที่อยู่ตามขอบด้านมุมเนี่ยทำยากไหมคะพี่โก้
พอมันเป็นวงรีเนี่ย
ค่ะ
มันจะยากกว่าเหลี่ยมและยากกว่ากลมอีกนะครับและที่สำคัญก็คืออย่างพวกนี้ไม้ขอบเนี่ยเราก็จะเป็นไม้วอลนัท
ค่ะ
นะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเห็น ลายต่อของไม้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนพิซซ่านะครับแบ่งเป็นพาย
การต่อลายไม้ละเอียดและก็เนียนมากจริงๆสวยงามจริงๆค่ะ
สวยมาก เรามองเหมือนเป็นกระจกเลยเงาแต่จริงๆมันคือ finishing ที่เป็น high gloss จริงๆ
ไฮกลอสนะคะ
ใช่ครับ ตู้ใบนี้เป็นตู้ที่ เราใช้วีเนียร์วอลนัทในการสลับลายนะครับเล่นลายให้มันเกิดเป็นเลขาคณิตแล้วก็ไอตัวมือจับเองก็เป็นการ หล่อขึ้นมาเองนะครับเราก็ทำหล่อขึ้นมา
มองดูคล้ายๆเหมือนปะการังนะคะพี่โก้
เป็นสเตนเลส304 ตันๆ
ค่ะ
แล้วก็ทำลวดลายให้เหมือนปะการังนะครับแล้วก็มีการชุบไทเทเนียมให้เป็นสีทอง
ดูเก๋มากเลยค่ะ
ดูเก๋มากครับอันนี้ก็เป็นตู้อีกอันหนึ่งที่เราออกแบบมาดูทันสมัยนิดหน่อยนะครับมีความร่วมสมัยแต่ยังมีความเป็น handcraft อยู่นะครับอย่างหน้าบานเนี่ยเป็นทองเหลือง ซึ่งลายทั้งหมดเนี่ยใช้มือแกะขึ้นมาทั้งหมด
อื
นะครับเป็นการดุนทองเหลืองโดยใช้เหล็กแล้วก็ทำให้เกิดเป็นลวดลายขึ้นมานะฮะ
ม ค่ะ
กระจกนี้ก็น่าสนใจ เราทำขึ้นมา เลียนแบบหินชื่อว่ามาลาไคต์ก็เป็นหินชนิดหนึ่งซึ่งมีราคาแพงทีเดียวจริงๆยุคอาร์ตเดโคเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เอา มาลาไคต์มาใช้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ ทำเป็นงานศิลปะขึ้นมาอีกน้องวิจะมองแทบจะไม่ออกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราวาดลายขึ้นมา
ค่ะ
ลายนี้เป็นลายที่วาดขึ้นมาเพื่อให้เหมือนมาลาไคต์ใช่
อ๋อลายที่เราเห็นนี่คือเกิดจากการวาดใช่ไหมคะพี่โก้อันนี้อืม
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะเป็นงานศิลปะที่เราวาดขึ้นมาแล้วก็มีทริมด้วยทองเหลืองนะครับ
วาดได้เนียนมากเลย
ใช่ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากคือมินิบาร์ นะครับจริงๆคนก็จะมองไม่ค่อยออกว่าเป็นมินิบาร์ซึ่งเราก็จะใช้ไม้วอลนัทมือจับนี่ก็จะเป็นเขาสัตว์เหมือนกันเปิดขึ้นมาเนี่ยข้างในก็จะสามารถที่จะ
ว้าวมินิบาร์ค่ะ
ไว้ชงกาแฟ
ว้าวดูพิเศษมากค่ะสำหรับตัวนี้
หรือว่ามี เครื่องดื่มต่างๆที่จะทำได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะยกมาเพื่อความสะดวกในการใช้งานข้างล่างก็จะมีเป็นสามารถใส่ตู้เย็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นตู้ที่มีความละเอียดอ่อนมากนะฮะ
ค่ะ ตู้นี้สวยมากค่ะ
หน้าบานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจกเงาสีชาเจียปรีทุกแผ่น
อืม
นะครับ แม้ห้องนอนเนี่ยเราก็จะมีเตียงซึ่งอาจจะหาเตียงที่เป็น Art Deco เนี่ยยากนะครับ บ้านเราอาจจะไม่ค่อยมีสินค้าที่จะเป็นสไตล์อย่างนี้มากสักเท่าไหร่ แต่ในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างนิยมทีเดียวดังนั้นเตียงเนี่ยก็จะผลิตจากไม้
ค่ะ
beech นะครับ แล้วก็จะทำ สีเงา จริงๆมันไม่ใช่สีดำนะครับ ถ้าดูจากในภาพเราจะเห็นมันเข้ม
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นสีไม้ เรายังเห็นลายไม้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะถ้ามองผิวเผินเนี่ยเหมือนสีดำนะคะ
แล้ว ใช่ แล้วมากับ side table ตัวนี้ซึ่งสวยมากนะครับ หน้า top เนี่ยจะต่อลายวีเนียร์เหมือนดอกไม้เลยทีเดียว ก็เป็น Santos Rosewood นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มา trim ในยุค Art Deco เนี่ยรายละเอียดเหล่านี้เขาจะมักจะเน้นเป็น งาช้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถใช้งาช้างนะครับ เราก็ทำเป็นงาช้างเทียมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรซินชนิดหนึ่งที่เราก็ทำมาให้ trim ให้มันยังคงความลักษณะของ Deco อยู่ จริง ๆ แล้วโมนาโคเนี่ยมีคอลเลกชันที่ไม่น้อยไปกว่าคอลเลกชันอื่น ๆ เลย
ค่ะ
จะสังเกตว่าจริงๆ Classic Chair เราเนี่ย แต่ละคอลเลกชันเนี่ยก็มีจำนวนสินค้าจำนวน item ที่เยอะมาก ๆ นะครับ
ค่ะ
แต่ละคอลเลกชันเนี่ยเรามีหลักหลายร้อยชิ้นนะครับในแต่ละหลายคอลเลกชันทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างบรรยากาศในโทนที่เราอยากจะเป็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่น ห้องอาหารนะครับ ทางเดิน foyer ต่างๆ เราสามารถจัดได้หมด
สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมอะค่ะพี่โก้สามารถเข้าชมสินค้าตัวนี้ได้ช่องทางไหนบ้างคะ
เฉพาะของ Monaco Living นะครับที่
ค่ะ
CDC เลียบทางด่วนเนี่ยนะครับ Crystal Design Center อาคาร B ชั้น 2 เราจะดูที่เพชรบุรีตัดใหม่ก็ได้ที่สำนักงานใหญ่เรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามทางเว็บไซต์ของเรา www.classicchair.com แล้วก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งท่านสามารถ
ค่ะ
Download ได้ทาง Android หรือทาง iOS นะครับ โดยพิมพ์คำว่า Classic Chair ก็จะมีแอปพลิเคชันให้ท่านได้ Download ได้
ค่ะยังไม่พอก็ยังมีอีก2ช่องทางที่ติดตามเราได้สำหรับ Facebook และ Instagram นะคะและใครหลายๆคนที่ต้องการสอบถามข้อมูลสินค้ารวมไปถึงราคาโปรโมชั่นต่างๆก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะที่ Line OA นะคะ @theclassicchair ด้านหน้ามีแอดนะคะพี่โก้
ครับ
สำหรับวันนี้วิและพี่โก้ลาไปก่อนเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะว่าคอลเลกชันหน้าเอาใจสายหวานกับคอลเลกชัน Air Philip
พี่แอร์ฟิลิป
งั้นวันนี้วิและพี่โก้ลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ